ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู ชุด3ตัวบนเรานั้นเพื่อนนะ ดูชุด3ตัวบนเรา <coughs> ว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนเหมือนเดิมนะเพื่อนนะฝากช่องฝากคำเตือน ฝากชื่อช่องเราแล้วก็ฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> เพื่อนดูไปเลย อันนี้ที่จะให้ดูอยู่นี่เป็นหลักสิบนั้นเพื่อนนะหลักสิบที่เดินยาวที่สุดของเรา ที่ งวดนี้ผมยังไม่ถ่ายให้เพื่อนไปถ่ายเฉพาะกลุ่มนั้นไป หลักหน่วยที่เดินยาวที่สุดนั้นเพื่อนนะ เดินยาวที่สุด นี่ดู เดินมายาว แต่วันที่ผมเคยบอกเพื่อนไปนี่เดินยาว ยังไม่เคยผิดนะเพื่อนนะ ยังไม่เคยผิด นี่งวดนี้ยังไม่ถ่าย ก็เลยเอาไว้สรุปดีกว่า นี่เขายาวนั้นเพื่อนนะ ดูนี่เลย ไว เห็นไหมเพื่อนเนี่ยเดินมายังไม่เคยผิดเนี่ยข้างบนก็เดินมานู่น ให้ถึงข้างบนเลย นู่น ไล่ลงมาที่นี่ เพราะว่าเราจะสรุปแล้วให้ดูหมดเลย งวดที่ผ่านมาหลักสิบเข้า มางวดนี้เพื่อนว่าจะเป็นตัวไหน ที่ชนกันนั้นเพื่อนนะตัวชนนะ มี0มี1มี0มี1 1 6 7 0 1 7 0 1 6 7 0 1 6 7ที่เป็นหลักสิบ อันนี้คือเป็นหลักสิบนั้นเพื่อนนะเราต้องตัดออกไปที่ตัวไหนที่จะไม่มาหลักสิบ <coughs> เดินยาวที่สุด มาดูหลักร้อยของเรา ที่ว่าสูตรที่ว่าผมเขียนขึ้นไปข้างบนอีกที่นึงนี่เพื่อนนี่ที่ว่ามันเข้ายาวๆมานี่ เพื่อนดู อันนี้ยังไม่ถ่ายงวดนี้ยังไม่ถ่ายนั้นเพื่อนนะนี่ งวดที่ผ่านมา หลักร้อยนี่คือหลักร้อยเลข5มา งวดที่ผ่านมา5 4 4หลักร้อยเข้านะเพื่อนนะ หลักร้อยเข้า มาดูงวดข้างบนเลยงวดนี้ข้างบน บาง นี่คือจะเป็นหลักร้อยนั่นเพื่อนนะ ไอ้พวกที่ผมกากบาทออกไปคือดับหลักร้อยแล้วเพื่อนนี่กากบาทออกไปนี่คือดับหลักร้อยแล้ว มันก็จะเหลือหลักร้อยอยู่แค่ เลขเจ็ดนี่ก็ ปิดไปแล้วเหลือแค่นี้เพื่อนนี่ เหลือแค่นี้เหลือตัวเดียว หลักร้อย สูตรยาว สองสูตรชนอีก ดูสรุปเลยเพื่อนนี่เราจะดูให้หมด อันนี้คือหลักร้อยเดินยาวๆสองสูตรนี่สามสูตรนี่ผมยังไม่ถ่ายนั้นเพื่อนนะนี่คือหลักร้อย ไปดูข้างบน ไม่ต้องไปนี่แล้วเอาข้างบนเลย กระดาษมันพับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อย 5 4 4เราเลือกผิดนั้นเพื่อนนะเลือกให้ถูกมันก็เข้าสูตรมันเข้าแต่เราเลือกไม่ถูก หลักร้อยตัวที่เข้า มางวดนี้ ผมเขียนชนไว้ให้แล้วที่นี่เลยมาให้เพื่อนดูเฉยๆว่าเลขอันมายังไง ดูหลักร้อยแล้วก็เดี๋ยวยกออกไปดูหลักหน่วย หลักสิบสูตรนี้เพื่อนก็ยังไม่ได้ดู อันนี้ ยังไม่เคยผิดเหมือนกันนั่นเพื่อนนี่ เอายาวๆไปเลย ดูนี่เลยว่าเรางวดสุดท้ายแล้วคลิปสุดท้ายแล้ว นี่คือหลักสิบ งวดที่ผ่านมาเลข4มางวดนี้ นี่โดนตัดออกไป เลข9นี้ไม่มา หลักสิบ ที่เป็นหลักสิบได้แค่นี้เดี๋ยวโดนตัดอีกทีนึงเพื่อนโดนตัดอีกเพราะผมมีสูตรตัด ไป มีอะไรอีก อันนี้ก็ดูหลักหน่วยเพื่อนนี่ เข้ายาวๆเข้า ดูทั้งหมดเลยนะ ดูทั้งหมดเลยเพื่อนนี่เข้าหลักหน่วยตลอดสองหน้าเลย มา ดูดิ ดูเพื่อนดูนี่หลักร้อย สุดท้ายนี่ไปดูข้างบนเลย ปิด ดูข้างบนลงมา เข้าหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยมาตลอดเพื่อนนี่ เข้าหลักหน่วยมาตลอด เลข7เลข7เลข4วันนี้เพื่อนว่าจะเป็นตัวไหน ยาวสูตรเดือนยาวๆเพื่อน ดับหน่วยงวดที่ผ่านมานั่นผิด เดินมายาวๆมาผิดงวดเดียวผิดคือผิดอันนี้ดับหน่วยดับหน่วย ผมเอาใบที่แต้มเขียนแต้ม110ให้เพื่อนดูเลยนะเพื่อนนะ เอาใบที่ผมเขียนแต้ม110ให้ดูงวดที่ผ่านมากับงวดนี้ใส่กัน นี่เลยเอาปฏิทินเขียนเลยเพื่อน ผมอยากให้ดูยาวๆนี่งวดที่ผ่านมาแต้มอันนี้คือหลักร้อยหลักสิบ อันนี้แต้ม110งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา หลักหน่วยมันมาตรงนี้เลข4มันมาตรงๆเลยนี่เอาแต้ม110จับนั้นเพื่อนนะ ได้แต้ม9แต้ม9คือแต้มนี้ แต้ม110แต้ม9ตรงนี้ตรงๆเลยตัวนี้เป็นตัวโต๊ดตัวนี้เป็น2ตัวบนเข้าทั้งหมดเลยเพื่อนนี่ มา งวดนี้นั่นเพื่อนนะงวดที่จะถึงนี่ เราใส่จับแต้มใส่เสร็จแล้วเนี่ยแต้ม3ตัวบนนี่เราจับได้ถ้าเกิดว่าเราจับแต้ม3ตัวบนได้เอาหลักร้อยมาจับแบบนี้นั่นเพื่อนนะ มันจะเข้าอย่างนี้เลยอันนี้คือเป็นตัวโต๊ดถ้าเอา แต้มมาใส่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโต๊ดเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวโต๊ด แต้มจับตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าจับตามแต้ม3ตัวบนตัวนี้เป็นเลข5ตัวนี้เป็นเลข5ตัวนี้ก็จะเป็นเลข4แต้ม3ตัวบน จะเป็นโต๊ดที่3ตัว3ชุดนี่ตัวตรงตัวโต๊ดโต๊ดจะเป็นอย่างนี้เพื่อน มาดูงวดถัดไปเลยเพื่อนงวดที่เราจะลงทุน มันจะเข้าอย่างไหมงวดนี้พอมาทำอย่างนี้ลองดู นี่ อันนี้คือหลักร้อยสูตรเดียวนั้นเพื่อนนะหลักร้อยสูตรเดียวผมหลักร้อยสูตรเดียวเขียนหลักร้อยสูตรนั่นแหละสูตรนั้นมาทำหลักสิบมาเขียน แต้ม3แต้ม110มาจับเอาแต้ม110มาจับ <coughs> จับออกมาแล้ว มันได้ตามนี้เนี่ยมันได้ตามนี้ เสร็จแล้วที่นี่ ดับหลักร้อยอยู่ข้างล่างนี่ ดับหลักร้อยอยู่ข้างล่างนี่ เสร็จแล้วที่นี่พอมาจับตามแต้มแล้วมันได้แค่นี้ ถ้า งวดนี้แต้ม3ตัวบนมันได้แต้ม <coughs> มันได้แต้ม6แต้มเด่นที่สุดคือแต้ม6ที่ผมหนีไปครับผมเขียน เอาแต้ม6ถ้าแต้ม6เขียนตั้งแต่นี้เลยถ้าแต้ม6ตัวนี้ต้องเป็น0ตัวนี้เป็น3เขียนผิดเขียนผิดรับเลขผิด เอาตัวใหม่ไป4 4บวก2 เป็น4บวก2เป็น6เอา2มาใส่ หลักหน่วยของเราได้เลข0ถ้าจะเอาตามแต้มตัวนี้ต้องเป็นเลข2เพื่อนชอบเอาไหมแต่เลข2มันดับนั้นเพื่อนนะ2ดับหน่วยเพื่อนนี่2ดับหน่วย2ดับหน่วยบน ดับ10ตัวสีแดงดับร้อยตัวสีแดง นี่คือหลักร้อยที่ผมเขียนไว้ที่ให้เพื่อนดูผมเอาตัวนี้มาก่อน นี่คือหลักร้อยนั้นเพื่อนนะโดนตัดออกไป โดนตัดออกไป เดี๋ยวส่วนหลักร้อยให้ดูก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวจะนี่งง ส่วนหลักร้อยเลข9เลข9ผมนั่งทำดู1 2 3 4 5 6 6สูตรนี่เอาแค่6สูตรนั้นเพื่อนนะสูตรที่ผมเขียนผมยังไม่ถ่ายไม่นี่นะเพื่อนผมจับดูไล่ดูแล้ว ที่ว่า เลข7โดนตัด มี เลข7ไหม เลข7ชน1 2เลข7เลข6เลข6 1 2 3 4 5 5สูตร สูตรทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7สูตร8สูตรที่เขียนนี่อีกที่นึงหลักร้อยนี่ สูตรที่เขียนนี่อีกที่นึงที่เอามาเขียนใส่แต้ม110ใส่แล้ว มันก็ได้เลข9ตัวเดียว หลัก10เลข1โดนตัด เลข2โดนตัด เอาเฉพาะตัวชนอย่างเดียวตัวชน เลข0โดนตัดไปเลข7เลข9เลข9มีสูตรเดียว ตัวชนมีเลข8เลข8โดนตัดไป เลข6เลข6โดนตัดไป เลข7เหลือเลข7ตัวเดียว เหลือเลข7ตัวเดียวเพื่อน อีก0 0มี2สูตรเพื่อนชอบเอาไปนี่ มี2สูตร เลข2มีสูตรเดียว <coughs> หลัก10หลายสูตรที่ผมเขียนนั้นเพื่อนนะมันได้เลขตัวนี้ตัวเดียวได้เลข7ตัวเดียว ผมมาถ่ายให้เพื่อนดูผม มันหลายสูตรเราจะยกไปยกมามันก็ไม่ไหวแล้วเพื่อนนี่ก็10 กว่านาทีแล้วนี่อย่างหน่วยหลักหน่วยนี่ หลักหน่วยนี่ผมทำ20 กว่าสูตรนั้นเพื่อนนะผมนั่งโซนเมื่อวานนี้ได้เลขศูนย์ตัวเดียว ผมทำได้เลขศูนย์ตัวเดียวผมนั่งโซน เมื่อวานนี้ ได้เลขศูนย์ตัวเดียวอยู่นี่เลขศูนย์ก็มี3สูตร เลขหนึ่งโดนตัดไปเลขหนึ่งมี2สูตรโดนตัดไปเลข5 1 2 3เลข5โดนตัดไปเลข6เลข6มี2สูตรโดนตัดไปอยู่แล้วเลข7เลข7มี3สูตรเพื่อนชอบเอาไป เลข4 1 2 3มี4สูตรเลข5เลข2เลข2มีสูตรเดียวเลข2ดับหน่วยอยู่แล้ว เพราะนี่มันจะเหลืออยู่แค่นี้เพื่อน <coughs> ถ้าแต้ม3ตัวบน นี้4 4แล้วเอา2มาใส่4 4เอา2มาใส่เป็นแต้ม6 6 6กับ7มาใส่ แต้ม6 6มี6 6เอาแต้ม0มาใส่เอาเลข0อันนี้6 6ก็เอา0มาใส่ จะได้ครบ3ตัวบน อันนี้ก็6 6ก็เอา0มาใส่ นี่ครบ3ตัวบน นี่0 0ก็เอา6มาใส่ ได้ครบ3ตัวบน5 5เอา1มาใส่ให้ครบ3ตัวบน5 3 5เอา1มาใส่ครบ3ตัวบน3 3เอา3มาใส่ครบ3ตัวบน อันนี้5เอา1มาใส่5เอา1มาใส่7 7เอา6มาใส่5 5 5เอา1มาใส่ครบ3ตัวบน7แต้ม7แต้ม7เอา9มาใส่ แต้ม7เอา9มาใส่ แต้ม8เอา8มาใส่แต้ม6เอา6เอา8มาใส่ แต้ม6เอา0มาใส่ นี่คือ3ตัวบนนั่นเพื่อน งวดที่ผ่านมามันถ้าเราจับตามแต้มแบบนี้มันก็จะเข้า ลองดูเพื่อนงวดที่ผ่านมา เพื่อนดู ถ้าจับแบบนี้มันเข้าตัวนี้ตัวตรงตัวนี้ตัวโต๊ด มี3ชุด มางวดนี้ ถ้าเกิดเขาเดินต่ออีกนานเพื่อนนะถ้าเกิดเดินต่อแต้มของเราเดินมาเป็นปีแล้วเฉพาะแต้มตัวนี้ ลายสูตรที่มันมาชนตรงนี้ มันก็จะเข้าตามนี้ เพื่อนชอบชุดไหนเอาไป ตามหลักหน่วยของเราได้เลข0ทั้งหมดเลย ตามหลักหน่วยของเราได้เลข0มันก็จะเหลืออยู่3ชุด เหลืออยู่3ชุดนี้ เลข0จะมาหลักหน่วยไหมแต่ ที่เราทำได้เลข0มันก็จะเด่นอยู่แค่3ชุดนี้ ตัวนี้เป็นหลักร้อยหลักร้อยก็ไม่ได้เพื่อนก็ถ้าชอบก็เอาไป880นี่ผมว่าไม่น่าเป็นไปได้อันนี้เราทำตามแต้ม เราทำตามแต้มเพื่อนชอบตัวไหนเอาไป งวดที่ผ่านมาเข้ามา2เข้ามา3ชุดแต่ตรงชุดหนึ่งโต๊ด2ชุดงวดนี้จะตรงกี่ชุดเพื่อนๆ นี่เขียนอย่างงวดที่ผ่านมาเขียนเอาแต้ม110นี่คือแต้มร้อย <coughs> แต้ม110แต้ม110นี่จับตามแต้มชุดนี้มันได้ตามนี้1 2 3 4 4 3 4 4 16 16ชุด พออยู่นี่ไม่มีเลข4สักตัวเลยนะเพื่อนนะ บางสำนักเขาเชียร์เลข4กันผมไม่ได้เชียร์แล้วเลข4ไม่มีสักตัวเลยอยู่นี่ไม่มีเลข4สักตัว มีเลข3ตัวเดียวเลข3นี่โดนตัดทุกหลักอยู่แล้ว เลข3นี่ตัดทุกหลักอยู่แล้ว ไอ้ตัดทุกหลักงวดที่ผ่านมามาตรงๆนั่นเพื่อนนะเลข5มาหลักร้อยนั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมานี่ สูตรเราเดินผิดนั่นเพื่อนนะสูตรดับทุกหลักของเรา2สูตรได้เลข5มาหลักร้อยนั้นเพื่อนนะ แต่งวดนี้ผมจะจับให้เพื่อนไปทั้งหมดตามนี้ แต่ถ้าเป็นตัวเด่นมันก็จะอยู่คลิปประมาณนี้ เพื่อนชอบก็เอาไปแต่ผมไม่วงให้แต่ผมบอกเฉยๆเพื่อนชอบชุดไหนเอาไป แต่ที่มันเด่นมันก็เด่น หลักร้อยของเรามันได้เลข9หลักหน่วยของเราได้เลข0ที่เด่น มันจะเข้าไหม เลขเด่นที่หาได้ตัวเดียวจริงๆหาได้ตัวเดียวจริงหลักร้อยได้เลข9หลักหน่วยได้เลข0จะเป็นไปได้ไหมเพื่อนอ่ะ ลองไปคิดให้ดี พรุ่งนี้เพื่อนก็นี่แล้วรู้ผลกันแล้วคอยดูเพื่อน ว่าหลักร้อยตัวเดียวของเราจะเข้าไหม หลัก หน่วยของเราจะเข้าไหม แต่ผมจะไม่วงให้นั้นเพื่อนนะผมเอาตามนี้เลย เลขล่างผมแก้เลขล่างนั้นเพื่อนนะ อันนี้แต้ม ร้อย แต้ม110แต้ม110แต้ม9แต้ม110นั้นเพื่อนนะแต้ม9เข้าแต้ม2เข้า นี่สูตรแค่ระยะสั้นนั้นเพื่อนนะสูตรมาเป็นปีผมเขียนให้เพื่อนไปหมดแล้วแต้ม8เข้า แต้ม4 4เข้า แต้ม4เข้าไปแล้ว แต้ม8นี่คือแต้ม หลักร้อยกับหลัก10บวกกันนั้นเพื่อนนะได้แต้ม8อันนี้ได้แต้ม9แต้ม9แต้ม2อ้าว ผมเขียนไม่สวยแล้วเพื่อน แต้ม9งวดที่ผ่านมา งวดนี้ แต้ม110แต้ม110เอาไปโซนกับสูตรนี้ที่เราเขียนไว้นี่110มันเหลือตัวไหนเพื่อนมี6มี5มี8 8โดนตัดไปอยู่แล้วเพื่อนชอบเอาไป แล้ว9ไม่มี2ไม่มีมีแต้ม0นี่ถ้าเอาแค่2สูตรในนั้นเพื่อนนะแต่มันเด่นอยู่แค่แต้ม6มันเด่นอยู่แต้ม6ที่ผมทำมาได้หลายสูตรนั้นเพื่อนนะ นี่ผมทำได้หลายสูตรที่ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนไปก็มีอยู่ในสมุด เล่มใหญ่ที่ว่าที่ผมเอาไว้จดสูตรนี่ มันได้แต้มตัวนี้มันเด่นสุดคือตัวนี้ มันจะมาไหม ตัวนี้ก็ไม่จะเป็นตัวโต๊ด ตัวนี้เป็นตัวโต๊ด ถ้าหลักหน่วยใส่ทั้งหมดนั้นเพื่อนนะตัวนี้จะเป็นตัวโต๊ดเหมือนกับงวดที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆชอบเอาไปนะแต่ถ้าผมเขียนนี่ถ้าผมเขียนตามนี่นะเพื่อนนะ ตัวนี้ผมเอา ถ้าผมเขียนตามแต้มนี้นะเพื่อนนะถ้าเขียนตามแต้มตัวนี้จะเป็นเลข9เขียนตามแต้ม ตามนี้แล้วนั่นเพื่อนนะมันก็จะเข้าตัวนี้เป็นตัวโต๊ดเหมือนกับงวดที่ผ่านมาเลย มันก็จะงวดที่ผ่านมา อันนี้ เป็นแต้ม6นี่แต้ม6แต้มนี่แต้ม6นี่แต้ม6แต้ม3ตัวบน ผมไม่วงก็ไม่จะว่าไงนอนเพื่อนเนาะ ตัวเด่นสุด ตัวนี้ตัวโต๊ดตามสูตรของเรา โต๊ดตามแต้ม ตัวเด่นสุดคือตัวนี้ จะมาไหมเพื่อนๆมามีวงก็วงเหมือนเดิมแหละ เขียนไม่สวยหรอกวงไม่สวย วงให้มัน แตกต่างเขาแค่นั้นเองวงให้หลายรอบ อ่ะ เอาแค่นี้เพื่อนเด่นสุดๆเด่นสุดๆ ก็ลองดูนะทุ่งสง ทุ่งสงจะว่ายังไง ได้ไปแล้ว ผมทำสุดๆผมไม่ได้เปลี่ยนแปลง เลขล่างผมจับให้เพื่อนไปคลิปนั้นเท่ากับว่าที่ผมตัดหลักหน่วยเลขหนึ่งออกไปผมบวกผิดนะเพื่อนนะ ผมบวกผิดเลขหนึ่งไม่ได้ดับเลขสามนะเพื่อนนะ ดับเลขสามหลักหน่วย ดับเลขสามเลขห้า ผมบวกเลขผิดผมแก้ตะตัวนี้แหละ ให้เพื่อนไปท่านี้ก็ที่คิดว่า91เพื่อนก็เอา92เพื่อนก็ดูในคลิป เลขล่างที่ผมจับผมไม่ได้เขียนจับใส่ตรงนี้เลขล่างผมเขียนให้แต่คลิปแรกแล้ว อันนี้มันก็20กว่านาทีแล้วเท่ากับว่า คลิปล่างเพื่อนกลับไปดูคลิปแรกนะเพื่อนนะกลับไปดูคลิปแรกที่ผมขีดค่าเลขหนึ่งออกไปหนึ่งหลักหน่วยนั่น มันดับเลขสามนั่นเพื่อนนะดับเลขสามเท่ากับว่าเลขหนึ่งยังเป็นเด่นอยู่ เพื่อนก็91ที่มันมี91 92นั่นเพื่อนนะ91 92ก็ตัวที่ผมวงไว้ทั้งหมด เพื่อนกลับไปดู91 92มี เพื่อนก็ฟังเสียงผมตรงนี้ผมเลื่อนเพื่อนเลือกไปที่ผมวงไปแล้วก็มี ตัววงก็มีอยู่แล้ว68 38อะไรนั่นก็มีอยู่แล้วเพื่อนก็นี่ไปแล้วก็เฉพาะที่ผมเอาดินสอขีดออกไปแถวกลาง เพื่อนก็มันมี91อยู่ที่เป็นเลขเด่น91 92นั่นเพื่อนนะเพิ่มไป2ตัวอ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม เท่ากับว่า ถ้าสูตรนี้เข้านั่นเพื่อนนะมันก็จะเข้าตามสูตรสำเร็จนั่นเพื่อนนะ มันจะเข้าตามสูตรสำเร็จเลยเพื่อน ถ้างวดของเราเข้างวดนี้นะอันนี้คือสูตรสำเร็จ มันจะเข้าตัวนี้เลยเพื่อนนี่ มันจะเข้าตัวนี้เลย907เข้าตรงนี้คือสูตรสำเร็จ เป็นสูตรสำเร็จเราได้หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยคือตรงนี้ งวดที่ผ่านมา44 งวดที่ผ่านมา สูตรสำเร็จเราแต่เราจับไม่ถูกเพื่อนๆว่างวดนี้ลองดู นี่คือสูตรสำเร็จงวดที่ผ่านมา นี่คือมาตรงๆเพื่อนๆ งวดนี้เราจับ ตัวนี้เข้าตรงๆ ที่จับแต้ม110แต้มหลัก10หลักหน่วยใส่แล้วแต้ม110จับใส่แต้ม2แต้ม100หน่วยจับใส่แล้วแต้ม100หน่วยของเราได้แต้ม9ผมนั่งทำมาได้หลายสูตร เพื่อนๆ20 กว่านาทีแล้วยาวไป ถ้ากับว่าเด่นสุดๆนั้นเพื่อนนะมาไม่มาไม่รู้ถ้ากับว่าคลิปนี้ผมว่าจะไม่วงผมก็วงให้ ตัวนี้เป็นตัวตรงตามสูตรที่เราทำได้ไม่รู้จะมาไม่มาตัวนี้เป็นโต๊ดตัวนี้เป็นโต๊ดเหมือนกับ ชุดนี้ เหมือนกับชุดนี้นี่ชุดตรงชุดโต๊ดโต๊ดเหมือนกันเพื่อนๆจับตามแต้มแล้ว ลองดูเพื่อนๆงวดนี้เผื่อมันเข้าเพื่อนๆนี่คือทำตามสูตรทั้งหมดเลย เข้าไม่เข้าไม่รู้นั่นเพื่อนนะแต่ผมทำได้อย่างนี้ผมไม่ได้ปิดได้บังอะไร ผมจะวงให้งวดนี้งวดต่อไปค่อยว่าอีกทีนึง ถ้ามันเข้างวดนี้ก่อน แล้วก็ว่าจะเข้ามาหลายงวดมันก็ไม่เข้า ขอบคุณมากครับ ขอให้เพื่อนทุกคน เฮงๆปังๆ พรุ่งนี้นะเพื่อนนะอีกไม่กี่ชั่วโมงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ